Played out to the left flank.
สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling กับรายการเพชรหรือตมอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวกองหลังนะครับ ก็คือกาเบรียล Magalhaes กองหลังของอาร์เซนอลนะครับร่างนี้ตัน 99 นะครับ ได้ boost จาก boost เขียวนะครับร่างนี้ถนัดเท้าซ้ายนะครับ สูง 190 เซนติเมตรอายุ 26 นะครับ เล่นให้ทีมชาติบราซิล แล้วก็เล่นให้อยู่อาร์เซนอลนะครับ มาในสไตล์บิวอัพนะครับผม overall อยู่ 94 นะครับ boost แล้ว 90 นะครับโหม่งบอลนี้ 90 เลยนะของกองหลังนะ ค่าพลังกองหลัง 96 94 90 8 88 นะ ถือว่าโอเคนะครับ ไม่ได้แย่ไม่ได้ดีนะครับ speed อยู่ที่ 78 ก็ถือว่าช้าอยู่นะ speed ต้น 71 ช้าอยู่นะครับผม jump อะไรนี่ก็โอเคครับ stamina อะไรเนี่ยครับ skill มาน้อยหน่อยนะ ประมาณ 6-7 skill เองไม่ครบ 10 skill นะแล้วก็เพิ่ม skill ไม่ได้นะ ใครมีร่างอื่นก็สามารถแบบ เอาไป เล่นได้นะ ผมว่าใครมีร่างที่แบบสามารถเอาไปอัพอะอัพได้นะ อัพ skill ใส่ได้นะ แต่ร่างนี้อัพไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ไปดูรีวิวกันเลยครับว่ากาเบรียล Magalhaes จะโหดขนาดไหน มาครับเริ่มการรีวิวครับ จังหวะแรกครับ จังหวะแรกกาเบรียลก็ดักบอลไว้ได้ครับแล้วก็จ่ายไปให้เพื่อนนะ เจ้าตัวเนี้ยนะครับร่างนี้ผมรู้สึกว่าดักบอลดีขึ้นนะ แต่ร่างก่อนที่ผมได้น่าเป็น The Destroyer นะ การนี้บิวอัพก็จะดีนะ ทุกคนเล่นเป็นตัวจังหวะที่2นะครับรอซ้อนรอรับบอลจากเพื่อนนะเห็นปะก็คือจะดักบอลได้นะครับ รอดักบอลแล้วก็ส่งให้เพื่อนได้โอเคเลยนะครับผมเนี่ย คือรอดักรอแบบว่า รอเคลียร์ลูกกลางอากาศนี้ก็เก็บได้นะกองหลังตัวนี้ แฟนอาร์เซนอลควรมีนะ ผมบอกไว้เลยนะเนี่ยกลางอากาศเคลียร์ออกมาได้นะ อย่างน้อยก็เคลียร์ได้นะทุกคน อย่าให้เราเสียลูกกลางอากาศลูกมงลูกโหม่งนะ แบบว่าเจอกองหน้าตัวใหญ่ๆครับกาเบรียลยังพอ แก้ได้นะเนี่ยตัวเนี้ยเห็นปะกาเบรียลมาครับนี่แย่งมาได้ก็แทงไปให้เพื่อนครับ ลูกนี้หลุดมาเลยนะ ก็คือการจ่ายบอลก็โอเคนะ จาก ตัวนี้นะกองหลังบางครั้งกองหลังมันจะแบบ จ่ายบอลไม่ค่อยดีนะเนี่ย ตัวนี้ก็ นิ่งนะผมว่าแข็งนะดูดิ ผมหมุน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 อะ คือหมุนจนแบบ งงอะกองหน้างงอะส่งมาครับกาเบรียลดักครับ ส่งผ้าครับมาได้ที่กาเบรียลกาเบรียลก็ จ่ายข้ามมาง่ายๆนะทุกคนเวลาเล่นกองหลังอย่าโลกนะ อย่าเข้าพรวดด้วยนะเนี่ย เข้าแบบเราดักเลยครับผม มันอยู่ที่การคุมด้วยนะเนี่ยผมก็จะจ่ายพลาดเองนะบางจังหวะนะ ก็คือแบบว่ามันอยู่ที่การคุมเลยนะครับกองหลังแบบว่าผมก็ ส่วนตัว ผมก็ว่าโอเคนะครับตัวนี้ไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะอยู่ที่การบังคับอยู่ที่การควบคุมเลยนะไม่ใช่ว่าคุณจะกดมั่วๆแล้วแบบว่าหลังมันเข้าพลาดมาอย่างเงี้ย แล้วแบบว่าตัวดีๆอย่างเงี้ยมันก็เข้าพลาดได้นะถ้าคุณกดมั่วๆนะครับเนี่ยผมต้องวิ่งมาดักเองนะเราต้องอ่านเกมด้วยนะครับเวลาเล่นกองหลังนะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะเข้าแบบทีละ4ทีละ5ตัวอย่างเงี้ยเนี่ย ดักมาบล็อกบอลนะมี skill บล็อกบอลนะเวลาเขายิงมาอย่างเงี้ยก็โอเคนะ มาครับเนี่ยขาหลังจิ้มไป อย่า กองหลังที่ดีก็คือต้องทำให้กองหน้าเสียจังหวะหรือทำลายจังหวะการยิงของเขาให้ได้นะ การวางบอลก็โอเคนะครับผมบอลสั้นบอลยาวนะ ส่วนตัวนะเจ้าตัวโอเคนะเนี่ย จ่ายแบบเลียดง่ายๆอย่างเงี้ยให้เพื่อนก็ได้นะครับผม ใครมีลองเอามาเล่นดูนะแฟนอาร์เซนอลควรสะสมนะผมพูดตรงๆ ตัวนี้นะ แต่ว่าถ้าถามว่ามายืนเป็นตัวหลักผมได้ไหมผมก็ยังไม่ได้โอเคอะไรขนาดนั้นนะบางจังหวะเจ้าตัวควรเข้าได้ก็ ยังเข้าพลาดอยู่นะไม่ใช่ว่าจะเข้าได้ 100% นะทุกคน เนี่ยก็ดักได้อยู่นะครับผมแต่ผมมีกองหลังที่ดีกว่านี้อยู่แล้วไงผมก็เลยว่าตัวนี้ยังไม่รู้อ่ะยังไม่ค่อยถูกชะตาผมเท่าไหร่นะความรู้สึกนะ เนี่ย อย่างนั้นเราจะแบบเรายังแบบไม่ต้องเข้าบอลมากนะ คือดักเอาดีกว่านะครับทุกคนอย่าพยายามเข้าพรวดนะครับผมถ้าเข้าพรวดมาคือเขาหลุดนะ การวางบอลก็ยาวนี่ก็โอเคนะครับเปลี่ยนรับให้เป็นรุกเปลี่ยนรุกให้เป็นรับนะเนี่ย วางบอลยาวมาให้เพื่อนนะเพื่อเปลี่ยนรับให้เป็นรุกเปลี่ยนรุกให้เป็นรับนะ วางข้ามฟากมาให้เพื่อนเล่นนะ โอเคเลยนะไม่ได้แย่นะครับถ้ากองหลังวางบอลได้นะทุกคน แทงยาวๆมาอย่างเงี้ยเห็นปะเพื่อนก็จะเล่นง่ายเห็นปะ นะครับนะเพื่อนจ่ายพลาดกาเบี้ยวก็รอซ้อนรออะไรนะเห็นปะแทงมาก็หลุดนะ ดีนะทุกคนตัวนี้รอทรงรอซ้อนนะใครเปิดได้ไอดี จ่ายฟรีผมว่ายืนตัวสำรองได้เลยนะ ไม่แย่เกินไปนะ กองหลังผมก็ไม่รู้จะรีวิวยังไงอะทุกคนเพราะว่ามันอยู่ที่สไตล์การเล่นของแต่ละคนด้วยบางคนเข้าบอลทีละ2ทีละ3อะไรเงี้ย ส่วนตัวผมก็เล่นกองหลังไม่โหดด้วยนะทุกคน เกมรับดีกว่าใช้คำว่าไม่โหดอย่างเงี้ยดีกว่า ลูกกลางอากาศเจ้าตัวก็พอเคลียร์ได้นะโหม่งมาให้เพื่อนเล่นได้นะเพื่อนก็ชอบทำเสียนะ เนี่ยกลางอากาศเจ้าตัวก็วิ่งมาเคลียร์แบบ ดักบอลอะไรเงี้ย เนี่ยเราอย่าเพิ่งเข้านะเราตัวอื่นเข้านะกาเบียล AI ก็ดีนะวิ่งมาดักบอลเองให้นะ แล้วก็แทงมาก็หลุดเลยนะแต่ละจังหวะ เปลี่ยนรับให้เป็นรุกได้นะเนี่ยดักบอลอะไรเงี้ย AI ก็ดีนะครับไม่ได้แย่นะแต่เวลาเราเข้าบอลอะไรเงี้ยเนี่ยเจ้าตัวจะไม่ ถ้าเป็น The Destroyer มันจะกระแทกไงแต่อันนี้มันไม่กระแทกนะมันเป็น build up อ่ะทุกคน มันจะคอยรอดักรอจิ้มเบาๆพอนะ ดักบอลอะไรเงี้ยเราอย่าเข้าพรวดนะเพราะเราเข้าพรวดมันจะเสียตำแหน่งนะครับกองหลังนะพยายามเตือนตัวเองนะไม่ว่าเกมจะนำอยู่2-0อะไรเงี้ย3-0อย่างเงี้ยเราก็อย่าเข้าพรวดนะครับผมเนี่ยจังหวะนี้ผมจ่ายลูกเองแต่ว่ากาเบรียลก็ AI ก็มาแก้ตัวให้ได้อยู่ดีนะ AI ไม่ได้แย่นะครับสำหรับกาเบรียลร่างนี้นะ มาครับดักได้ครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับกาเบรียลนะใครมีลองเล่นได้นะครับ เอามาแบบเล่น full team สายแบบ full สายสีเขียวอย่างเงี้ยก็โอเคนะไม่ได้แย่ นี่ ผมแบบจังหวะนี้ผม 1-2 เลยอะให้กาเบรียลขึ้นมาเปิดอะการเปิดบอลของเจ้าตัวก็สไตล์กองหลังอะทุกคน ไม่ได้ดี <laughs> นี่ครับผมหลุดตำแหน่งนะกาเบรียลนู่นนะครับดักรอเลยครับตัวนู้นครับกาเบรียลนี่ครับผม นะครับจังหวะนี้กองหน้าเขากาเบรียลก็รอเก็บจังหวะ2ครับจ่ายยาวๆมาให้เพื่อนครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิวกาเบรียล Magalhaes กองหลังของอาร์เซนอลนะครับส่วนตัวผมก็รู้สึกปานกลางไม่ได้ดีไม่ได้แย่นะแต่แบบมันก็ปิ่มๆในทางที่ดีแหละ เรตติ้งนะครับเต็ม10นะผมให้อยู่ที่ประมาณ7นะครับไม่ได้ดีมากนะเพชรหรือตมผมให้กลมนะครับไม่ดีไม่ได้แย่อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปค่อนข้างที่จะเพชรนะครับผมใครมีก็ลองเอามาใช้ลองเอามาทดลองกันได้นะทุกคนแล้วใครแบบไม่มีก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าอยากได้หรือเปล่าส่วนตัวผมว่ายังมีกองหลังที่ดีกว่าเจ้าตัวอยู่นะ ก็ใครที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องเสียดายนะแต่ว่าบางคนก็อยากได้ไงเพราะว่า stat เยอะไง stat 99 ถ้าติด boost นะถ้าฟอร์มดีทุกสัปดาห์เจ้าตัวก็จะ stat อยู่ที่ 99 นะครับ จากการ boost เขียวนะแต่ส่วนตัวผมว่าเฉยๆนะสำหรับผมไม่ได้เป็นตัวที่แบบว่าเป็นตัวยืนหลักอะไรขนาดนั้นนะแต่ว่าโอเค เล่นได้อะไม่ได้แย่แบบว่าหลุดแบบวิ่งมั่วซั่วจิ้มบอลอะไรเงี้ยก็เล่นได้ครับก็คอมเมนต์กันมาดูนะสำหรับใครได้ตัวนี้เล่นแล้วเข้ามือหรือเปล่าหรือว่าใครไม่ได้ก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับว่าอยากได้มากๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็ตอนนี้นะครับผู้ติดตามผมจะถึง 2,000 subscribe แล้วนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจหรือว่าคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับว่าอยากให้รีวิวตัวไหนนะครับสำหรับช่อง Kaling ก็จะพยายามหามาให้หรือมารีวิวให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าหรือวันพรุ่งนี้นะครับลงคลิปทุกวันนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับขอบคุณครับ